คุณแม่ที่กำลังเตรียมตัวกำลังจะคลอดหรือว่าคุณแม่เพิ่งคลอดใหม่ๆนะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีคำถามเยอะแยะเลย เมื่อไหร่ล่ะคะหมอที่นมจะเริ่มมาเยอะขึ้น เจ้าสามวันแรกเรียกว่า lactogenesis หนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่แบบน้ำนมยังมาน้อยเป็นเรื่องปกติ หลังจากสามวันเราจะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่ว่า lactogenesis สอง อันนี้นมจะเริ่มคัดตึงมากขึ้น นมไหลเปื้อนเสื้อได้บ้าง ร่างกายจะผลิตน้ำนมเยอะมากขึ้นและหลังจากประมาณเก้าวันขึ้นไปนะคะ จะเป็นช่วงที่แบบร่างกายผลิตนมเต็มที่ค่ะ ทีเนี้ยถ้าเกิดเราอยากเช็คว่าเอ้ยนมเราอะมาเยอะพอไหม ถ้าเกิดเราให้เต้าล้วนอะเราอาจจะดูที่น้ำหนักลูกเรา ถ้าน้ำหนักลูกเราเนี่ยขึ้นตามเกณฑ์สม่ำเสมอนะคะ ก็คือเรียกว่าใช้ได้ หรือว่าเราอาจจะลองปั๊มนมละสองข้างเราดูค่ะ ถ้าที่ประมาณครึ่งเดือนนะคะ ปั๊มสองข้างรวมกันเนี่ยได้ประมาณ สองถึงสาม ออนซ์ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ตอนช่วงเวลานั้นนะคะ ส่วนใหญ่ร่างกายคุณแม่ก็จะผลิตนมทั้งวันได้รวมกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ออนซ์ค่ะ ช่วงให้นมหนึ่งเดือนแรกต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ในการให้นมลูก เป็นช่วงที่เรียกว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการให้นมเลย ขยันปั๊มนมสม่ำเสมอ ให้ลูกเนี่ยดูดนมสม่ำเสมอจะยิ่งเพิ่มโอกาสในการให้นมสำเร็จมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเริ่มตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์แรกก็คือเป็นช่วงที่แบบสำคัญมากๆ ต้องให้ลูกกินทุกสามชั่วโมง อย่าปล่อยให้เต้าคัดตึง เมื่อไหร่เขาร้องเขาอยากกินอาจจะบ่อยกว่านั้นก็คือให้กินได้เลย จริงๆถ้าทำเท่านี้แล้วนมยังมาน้อย ไม่ได้แปลว่าเราจะให้นมไม่สำเร็จทริคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารต่างๆที่เพิ่มน้ำนมได้ การปั๊มนมแบบ power pumping พวกยาต่างๆ อาหารเสริมต่างๆที่ช่วยเหลือพวกนี้ได้ สามารถไปปรึกษาที่คลินิกนมแม่ได้เช่นกัน